สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับ BJ Channel ครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่อหารนะครับ บ่อหารราคา 650 บาท จำนวน 9 เซียนนะครับ ครับ กติกาบ่อนี้คือ ห้ามลงน้ำ ผู้ใดไวผู้ใดได้เนาะครับ บ่อนี้เป็นปลาทับทิมนะครับ ทับทิมโตงามๆ สวยๆ สองโตโลครึ่ง พบพ้อกับทีมงานเซียนชาติอาจารย์เปิ้นเนาะครับ อยู่ที่บ้านแห่ใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เอามาพบพ้อกันครับว่าบาทแรกสิเป็นจั่งใด โอ้โห เต็มแห อะยะ อะยะ ผู้ใดปลดไวได้เปรียบเนาะครับ ปลดไวได้เปรียบ โอ้ย มีแต่ไซส์ใหญ่เลยครับ ตัวสวยๆ อ้วนๆ เลยครับ เป็นบ่อส่วนตัวนะครับ ประมาณ 2 ไร่เนาะครับ บ่แม่นครับ 2 งานครับ เว้าผิด 2 งานครับ 2 งาน โอ้ย เต็มอายะ โอ้ย อายะ ครึ่งกะละมังมีแน่นอน เบิ่งครับ โอ้ แต่ละเซียน โอ้ย เบิ่งแหนี่ครับ เบิ่งแหนี่ครับ เบิ่งแหนี่ โอ้ย เต็มเพลาอายะ ล้นเพลา ล้นเพลา ปลดแล้วครับ ปลดแล้ว โอ้ย ยังปลดทันแล้วนะครับ แหนี่ยังปลดทันแล้ว ผู้ใดไวได้เปรียบนะครับ ความไวเป็นของปีศาจ เอาเนาะครับ เอาเนาะครับ โอ้ย เต็มอายะ เต็มอายะ โอ้ย ตัวใหญ่ โอ้ย เอาครับ ไวส่ำใด ไวส่ำใด ไวบ่ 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 มีเทคนิคนะครับ ของแต่ละคน บางคนเพิ่นก็นั่ง บางคนเพิ่นก็ยืนเนาะครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง โอ้ย นี่ยังปลดบ่ได้เคิ่งอยู่ครับ อาญะ อาญะ โอ้ย โอ้ย มีคนปลดแล้วนะครับ หว่านไปอีกแล้ว อีกแล้ว มาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกัน เป็นจั่งใด บาทสองสิเป็นจั่งใด เต็มแหบ่ เต็มแหบ่ บาทสอง บาทสองเป็นจั่งใด เบิ่งนะครับ เบิ่ง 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 อ้าว ขึ้นมาแล้ว ห้ามลงน้ำนะครับ ห้ามลงน้ำ เอาครับ เอา โอ้โห บาทสองยังคือเก่านะครับ เต็มแหคือเก่า โอ้ย เอา เอา อันนี้ปลดแล้วครับ โอ้ย
มื้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ มื้อหน้าสิพาพี่น้องไปบ่อใด รอติดตามได้ที่ BJ Channel.